สวัสดีครับทุกคนผมโนจากช่องโน Channel นะครับคลิปนี้นะครับผมจะมาเล่นการ์ด อีโว ผู้พิทักษ์ดวงดาวลูเซียนะอ่าการ์ดนี้นะครับก็เป็นหนึ่งในการ์ดที่มีมาให้ตามหาในเวนี้นะป่ะเรามาดูความสามารถของน้องกันนะความสามารถที่หนึ่งนะครับเมื่อฝ่ายตรงข้ามนะครับตกพื้นที่ของฉันก็จะมีโอกาส แปดสิบเปอร์อ่าใช้เอฟเฟกต์แสงจันทร์นะถ้าฝ่ายตรงข้ามนะครับถูกเอฟเฟกต์แสงจันทร์เข้าไปเขาทอยไปตกตรงพื้นที่ว่างก็จะสร้าง landmark ให้เราทอยไปตกเมืองตัวเองก็จะยึดเมืองของเขาเนี่ยมาเป็นของเรานะครับถ้าทอยไปตก landmark ของเขาเองก็จะทาสี landmark ของของเขาเนี่ยมาเป็นของเราสอง turn นะ เมื่อฉันยืนอยู่บน landmark หลังจบ turn นะก็จะมีโอกาส เจ็ดสิบเปอร์ติดตั้งหนามน้ำแข็งหนามน้ำแข็งเนี่ยก็จะมีโอกาส เจ็ดสิบเปอร์นะครับดักจากฝ่ายตรงข้ามเมื่อฝ่ายตรงข้ามทอยผ่านอ่า landmark ที่มีหนามน้ำแข็งของเรานะครับผม อย่างหมดนะเมื่อฝ่ายตรงข้ามนะครับตกพื้นที่ของฉันก็จะมีโอกาส สี่สิบเปอร์ทำลายเต๋าสอง turn นะ มาตอนนี้ความสามารถที่สองนะครับเมื่อตกพื้นที่ที่มีสิ่งก่อสร้างก็จะมีโอกาส หกสิบเปอร์ใช้เอฟเฟกต์โซ่ตรวนกับฝ่ายตรงข้ามแล้วก็สุ่มบังคับย้ายฝ่ายตรงข้ามไปยังพื้นที่ที่ฉันเลือกนะครับผมอ่ายังไม่หมดนะเมื่อฝ่ายตรงข้ามนะครับ warp สองครั้งขึ้นไปภายในหนึ่ง turn ก็จะมีโอกาส แปดสิบเปอร์ส่งไปยังเกาะร้างใช้ได้สองครั้งนะ ส่วนบัตรแถบเขียวนะครับเมื่ออัพการ์ดเต็ม สามสิบ ในเวนนี้ก็จะได้รับความสามารถเสริม สิบสี่ วันนะอ่าเมื่อเริ่ม turn ของฉันก็จะมีโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เคลื่อนย้ายแม่เหล็กไฟฟ้าไปข้างหน้า แปด ช่องนะยังไม่หมดนะครับใน turn ของฉันเมื่อตกพื้นที่ของฉันก็จะมีโอกาส หกสิบห้าเปอร์เปลี่ยนฝ่ายตรงข้ามทั้งหมดภายในแถวเป็นหุ่นกระบอกนะ buff นี่โคตรโหดเลยทุกคน อ่าเส้นผมจะเล่นก็มีนะครับ ดาบจักรพรรดิเวอร์ชั่นเทพีไนกี้ Limited Edition บอทสวิตฟองสบู่ หมวกอาร์คชิลและก็ ปืนกักขังหลุมดำเดี๋ยวมาดูกันนะว่าอีโวผู้พิทักษ์ดวงดาวลูเซียเนี่ยมันยังเล่นไหวอยู่หรือเปล่านะครับผม มา เจอกับ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
อีโวอนุบิสนะว้าวอย่างโหดเลยใส่หมวกไทเทเนียมโจมตีมานะเวอร์ชัน dark ด้วยใส่หมีราชาโจรสลัดมาใส่บอสวิตฟองสบู่มาแล้วก็รองเท้าดรอป super dimension โอ้โหยังเอาเลยทุกคน อ่าเคลื่อนย้ายนะครับเคลื่อนย้ายไปข้างหน้า ปั๊บ อ่าอันนี้ buff นะอันนี้ buff นะอ่า หลุมดำวาง ยังมีชาร์โล่นะ อ่า เดินหน้าลูกเดินหน้า ปั๊บอืม
สิบสอง
แปนว่าไงแปนไม่ติดนะอ่า สิบได้ไหม ออกสิบสองเลย ยึดพื้นที่เดินหน้าถอยหลังครับเดินหน้าถอยหลังอ่า เดินหน้าถอยหลังจากบอทสวิตนะ จะรอดไหมเนาะ แปนว่าไงลูก โอ้โหแปนไม่ติดไม่สร้างโคมกัน โชคดีนะที่เขาไม่ถอยกลับหลัง
สอง
อ่า เบิ้ลสองได้อุ้ยไม่กลัว ออกสี่แล้วเนี่ย ปั๊บอืม
สร้างแลนด์มาร์ค
ไม่ยิงระเบิดนะ ดาบไม่ยิงระเบิด
มอบรางวัล
ยังไง กลับเมืองใช่ไหมออกไปเป็นที่พิเศษนะ ตัดเมืองแล้วไหมเนี่ย ไม่ตัดนะครับ <laughs> นึกว่าจะตัดเมืองแล้ว อ่าแหวนไม่ติดนะ ถอยสามนิดนึง ยังไง ฮึบ ระเบิดลงไหม เปิดเทศกาลไปนิดนึงติดหมวกนะ
ตาฉันแล้ว
อ่าไม่ไปข้างหน้านะ จะทำไงดีแล้วเนี่ยอ่า เออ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 ถอยสี่ได้ไหมสี่สี่เออเมื่อกี้เก็บเบิ้ลไว้อยู่นะ แหวนว่าไงโอ้โหเจ็ดสิบเปอร์เข้าไปแล้วแล้วไม่กลับหลังด้วย อะไรของเขาเนี่ย เออ
สอง
<laughs> ตาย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 ทำไมจะได้ล็อกขาเขาเนี่ยเออ ถอยเจ็ดกับหลังได้ไหม ได้อยู่นะ อืม ใบแดงของฉัน ยังไง อัดล็อกขาไปทีนึงเออนี่นะควางตัวตัวล็อกขาไปแล้วถ้าเกิดฝ่ายตรงข้ามถูกล็อกขาเขาก็จะวาร์ปไม่ได้นะ อ่า ยังไงดีนะ ฟับ เอออ้าวตกพื้นที่ของฉันนะ ตกพื้นที่ของฉันสาบเป็นหนึ่งก็บอกนะว้าว เสียดายจังเออ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะถอยเผื่อก็ถอยกับหลัง อ้าวบังคับนะบังคับตกเมืองปั๊บสาบหนึ่งก็บอกแล้วก็บังคับย้ายโดนเอฟเฟกต์เข้าไปไหมเนี่ยโดนเอฟเฟกต์แสงจันทร์เข้าไปไหมอ้าวตัดการ์ดนะ ล้มละลายเลย
ฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอดนัก
มา เจอกับ เทพีไนกี้นะตัวตำนานด้วยว้าว ใส่การ์ดเชิญกับดักมาใส่ก่อลอยฟ้าหลุมดำมาใส่หมวกอวกาศไทเทเนียมมาใส่โดนพิทักษ์วิกตอรี่ด้วยโอ้ย <laughs> ทำไงเราจะสู้ก็ได้วะเนี่ย คือถ้าเกิดอ่าไนกี้จบ turn แล้วก็ยืนอยู่บนเอฟเฟกต์นะไอโซ่ตวนหรือสาบหลุมไลกาเอ้ยสาบหลุมก็บอกอะทำอะไรเขาไม่ได้เลยนะ อ่า ยังไงเนี่ย ป่าดาบนิดนึง ยิงระเบิดเลยนะแต่ว่ายิงไม่เข้านะครับยิงไม่เข้านะ เสร็จเลยทุกคนผมไม่ได้เอาสลับหลุมดำมา <laughs> กะจะมาโจมตีเขาอย่างเงี้ยเสร็จนะ ผมว่าโดนเขาจบ one turn แน่เลย เฮ้ยจบ one turn ไม่ได้ผมมีการวิกอยู่เออ ระวังนะระวังนะ เนเทศไปแล้วเด้งลงเมืองแพงนะ ยังไงเอ่ย ป่าเปล่า ป่าให้กันวิกเราติดเปล่า ปั๊บอ้าวป่านะยอมป่า ยอมป่าให้กันวิกเราติด ปั๊บอืม เออหลุมดำวาง ดูดลงมาก่อนนิดนึง ทำให้เมืองแพงแล้วหลุมดำช้อนครับ อืม
สอง
มับ เฮ้ยไม่มีอะไรออกเลยเหรอ <laughs> โอ้ คูณสี่แล้วนะไม่กว้างสู้ตัวนะครับ เออ เออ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  เบิร์นสองแล้วไหมเบิร์นได้อยู่นะ
สอง
ฟับ โหไม่กว้างโซ่ตัวเลยทุกคน คูณสิบหกไปทีนึงเออ ลุ้นขังลุ้นตัดการ์ด <laughs> แต่ว่า
ฉันแล้ว
มันน่าจะยากอ่ะเออ ฟับ อืม ก็มีโคมป้องกันด้วย แบนไม่ติดนะขังแล้วก่อนลูก ซึบเข้าไปเออ เจออะไรเข้าไปเนี่ย ตัดการ์ดไหมไม่ตัดนะ เบิร์นได้ไหมเบิร์นได้นะโดนแล้วก็ไปโดนก็อะไรก็ไปเอาเต๋าแตกนะครับเต๋าแตก เต๋าแตกเต๋าแตก แต่เขามาตกเอฟเฟกต์ของเขาเขาก็จะฟื้นคืนกลับมาไง อืม ยังไง ตกดาบนะเต๋าแตกหายเลย แจ๋วจริงไนกี้ ยังไง ดำวางนะกันบิ๊กออกเออเดี๋ยวเรา <laughs> เดี๋ยวเราจะไปกันนะไปข้างหน้าแล้วใช่ไหม ฟับอืม เอาหลุมดำวางไว้ไหนดีนะ เอาหลุมดำวางไว้ไหนดีนะ ฟับอืมถอยกลับหลังไปก่อน อ๋อ โหย <laughs> งานเข้าแปนโอ้แปนไม่ติด โถ่เอ้ย เอ้า โอ้ก็ตกกับดักก็เด้งมาเมืองแพงนะโอ้เรียบร้อยเลยทุกคน
สอง
แม่เราไม่เห็นเมืองแพงครับแล้วน่าจะหลุมดำไปวางไว้เมืองแพงใช่ไหม เขาจะได้เด้งเมืองแพงแล้วก็ตกหลุมดำเรา
แล้วเชียว
มาเจอกับเกรต้านะ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
เกรต้าว่าไงเนี่ยโอ้โหเกรต้ายังโหดเลย
ได้เล่นเป็นคนแรก
ได้เล่นคนแรกแล้วอืม อ๋อ ไปตรงไหนดีนะ ฟับอืม อ๋อ วางโซ่ตรวนนะแหมตอนเจอเนกกี้ไม่คว้างเลยนะเพื่อนนะเอ้ามีเกตหิมะเหรอโดนยกเลิกไหมเนี่ยเกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว เออ อืม เคลื่อนย้ายไปในแถว ฟับ อ่า เบอร์สองได้นะเคลื่อนย้ายไปในแถว แปนว่าไง แปนติดโอ้น้ำตาจะไหลแปนเกตหิมะขึ้น เกล็ดหิมะขึ้น ดูดลมไปทีหนึ่ง อ่า สามได้ไหมสามได้ไหม ออกห้านะ ยึดพื้นที่ไม่มีอะไร ยังไง เอาไว้สิบไปนะวาร์ปด้วย มับอืมสร้างเงินมาร์กไหมเนี่ย สร้างเงินมาร์กนะ ไงเอ่ย หลุมดำวาง เออยังไงเอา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 ยัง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 โชคดีนะที่เขาไม่เอาหลุมดำไปวางก่อล้าง ยังไง อืม อ่า โชคดีโชคดีเออ ถอยเก้าทีหนึ่งมาไม่ใบแดงนะเพื่อน ถอยอะไรเนี่ยถึงออกเก้าอ้าวกาดมาแล้วกาดมาแล้วใบแดงนะ ตุ๊บไปทีนึงใบแดงมาแล้วอ้าวไม่ไปข้างหน้านะบัฟไม่ไปข้างหน้า เออผมจะทำไงดีเนี่ย อืม
สิบสอง
แปนว่าไง แปนไม่ติดนะเออ
สอง
อ่าใบแดงฉัน ยังไงมีอะไรออกบ้างเกตหิมะขึ้นโอ้เกตหิมะขึ้น หลุมดำวางอัดดูดไปทีนึงอ้าวดูดนะดูดนะ <laughs> โอ้เกตหิมะขึ้นอ่ะทำไงดีเนี่ย เออ ถอยติดไปก่อน กลับเมืองดีไหม กลับเมืองดีกว่า ยังไง ปั๊บอืมดักนะดักดัก ไม่กล้าออกมานะขึ้นย้ายเหล็กไฟฟ้าอ่าไม่กล้าออกมากลัวโดนดักดิเอาหมวกอะไรมาเนี่ยเฮ้ยหมวกนี้ผ่านดักได้โอ้ตังค์ไม่พอออกมา สร้างจนเงินหมดนะเอ้ยขังปุ๊บพอดีนึงเออ แล้วก็ดูดก็ไปนึง ฟับ ตกเมืองเรามับโดนเอฟเฟกต์เข้าไปนะว้าวโดนเอฟเฟกต์เข้าไปแล้วทีนี้เขาเล่นยากแล้ว เขายกเว้นนะเพราะว่า พื้นที่ตรงเนี้ยมันมีเอฟเฟกต์ โคมไฟของเกรต้าเนาะ ดูดลงมาดีนึงจบวิ่งได้ไหมเนี่ย <laughs> โอ้ เออ เอ้ยไปทอยสามทำไมเนี่ยโถ่ไม่น่าทอยสามเลย ดูงี้เบิ้ลแรงๆซะก็ดี เอาเกต้า อัดถอยกลับหลัง วับมับมา การทาสีออกนะตามหลักแล้วมันต้องทาสีเราแต่ว่าเขาใส่การทาสีมานะ ใบแดงนะไม่วาบนะขังไหมลูกไม่ขังจ้า อันยอมเลยทุกคนโดนเอฟเฟกต์เข้าไปถึงก็ต้องยอมนะ
ฉันคือสุดยอดนักลงทุน
มา เจอกับยอมรานะครับ
กันว่าใคร
ยอมราใส่เกาะลอยฟ้ามาโอ้โหเต็มสูบเลย ใส่หมวกอาร์คชิวมาใส่ระเบิดน้ำหมุนเลกามาใส่มันนี่กันของโดกัปปี้แล้วก็เกาะลอยฟ้าหลุมดำนรกของเทพีไนกี้นะ มาเราได้ทอยคนที่สองไว้ ไงเพื่อน ไปข้างหน้าไปข้างหน้ามับ หลุมดำวาง หอไปสร้างกันมาร์คระเบิดลงนะครับจากดาบ เบิร์นสองไป ยังไงวางเมืองนะครับวางเมือง ถอยตีไป วาร์ปไหมวาร์ปนะครับวาร์ป คือถ้าไม่มีสลับหลุมดำมาเขาก็วาร์ปได้สบายนะเขาแค่เอาหลุมดำวางก่อนหลังก็วาร์ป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 ระเบิดลงเอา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 มาพอดีนึงสวยแล้วโอ้ยระเบิดลงนะ ไม่ตัดการ์ดเราแล้วทีนี้ อืม ยังไง มีอะไรออกไหม เออ อัดดูดไปทีนึงติดคุ้มเหมือนกันนะ เมื่อกี้เหมือนเอฟเฟกต์ เอฟเฟกต์ไอแสงจันทร์ของเราจะไม่ติดนะ อ่า ยังไง อัด ควางโซตัวนะเออควางโซตวน ควางไปไหนดีนะ <laughs> วางนี่แหละบังคับไปดีนึงเออ ถ้าควางโซตวนมันจะไม่ดูดหรือเปล่านะผมไม่แน่ใจนะ ยังไง หมวกมันยัง ไม่มีอะไรเออ มีอะไรหลุมดำวางก่อน อัดโดนไปทีนึงเออติดหมวกนะ ดักนะครับจบ turn สร้างหนามน้ำแข็งแล้วก็เตรียมดักโดนเอฟเฟกต์ไหมเอาเต๋าแตกนะ เต๋าแตกนะแต่ว่าไม่โดนเอฟเฟกต์แสงจันทร์นะ โธ่ถ้าโดนเอฟเฟกต์แสงจันทร์เข้าไปเนี่ย <laughs> บอกเลย งานหยาบอะ กลับเมือง อ่าชาร์จโล่เหาะมาสร้าง landmark อืมจะจบ week แล้วเนี่ย อ่าไม่มีอะไรมีอะไรเออ เอาไงดีเนี่ย โถ่เอ้ย <laughs> ถอยกลับหลังได้ไหม อืมไม่ไปข้างหน้าถ้าเกิดไปข้างหน้าก็จะแจ๋วมากๆเลย เออเบิร์นสองได้ไหม เบิร์นสองได้นะ มีอะไรออกบ้างไหมเนี่ยไม่มีอะไรออกเลย อัดดูไปทีนึงเออ คุมก็ไม่ค่อยชาร์จนะเราอ่ะ เดี๋ยวเราจะถอยสาม สามห้า หลุนควางโซ่ตรวนน่ะ หรือจะหลุนขังคุกด้วย ใบแดงฉัน หลุนขังคุกด้วยดีกว่ามับขังคุกไม่เอาขังคุกนะ แล้วก็หลุมดำช้อนอัดดูไปทีนึงอืม มับเอ้าสีกลับคืนมา โดนบังคับจ่ายเงินโอ้ยสวยที่ไป อืม <laughs> เอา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 ตายเองเลยโอ้ยเยี่ยมไปเลย เรียบร้อย
โอ้ยเกือบชนะแล้ว
มา เจอกับ พริ้วนะ
ว่าใครจะได้เล่นก่อน เย้ ได้เล่นเป็นคนแรก
พริ้วพริ้วว้าวพริ้วยังโหดเลย สุดยอดสุดยอดอ่า ไปตรงไหนดีนะ ปั๊บ ดูดลมไปทีนึง เออ เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะถอย <laughs> ถอยกับหลังก่อน ปั๊บ
หก
เคลื่อนย้ายไปในแถว
ที่จะย้าย
ปั๊บ แปนไม่ติดนะ เบิร์นได้ไหม เบิร์นได้ ปั๊บ กันก่อนกันก่อนเออ ยังไงออกเก้า ปั๊บ แปนไม่ค่อยติดเลยหกสิบเปอร์ไปแล้ว เอาคิว ยังไง อัดไม่สุ่มสร้างกันมาร์กนะ เบิร์นสี่ไป กลับเมือง มาบสุ่มสร้างกันมาร์กว้าว ถอยสามไป ไม่ไปข้างหน้าไม่ไปข้างหน้าทำไงดีเนี่ย เออ เบอร์สองได้ไหม ออกสิ อ่าไม่ถอยกับหลังเลยนะโอ้โหแพ็กสวิตนะไม่ถอยกับหลัง เอ้ยบอทสวิตไม่ใช่แพ็กสวิตเออ เบอร์สิบสองได้ไหมเบอร์หนึ่งสิบสองได้ล็อกขาลุกล็อกขา อึ๊บโอ้โหไม่ล็อกขานะอืมไม่คว้างอะไรด้วยนะเออหรือว่ามันมันดูดหรือเปล่าก็ไม่รู้มันเลยไม่คว้าง อ่าไม่คว้างโซ่ตรวนเนาะหกสิบเปอร์นะโซ่ตรวนก็จะคว้างยากหน่อยอ่า แปดได้ไหม ได้อยู่ ตกพื้นที่ที่มีสิ่งก่อสร้างมับอ่าล็อกขานะเออ ฟับ อ่า ฟับอ้าวแปนติดนะ ดูสักทีนี่มับไม่มีอะไรไม่มีอะไรอ้าวระเบิดลงระเบิดลงนะหลุมดำวาง อัดดูดก็ไปก่อนนิดนึงอ้าว ฟางโซ่ตรวนมันก็ดูดนะ แล้วเราก็พาไป แลนด์มาร์กละครั้งกุ๊กไปทีนึงเออเอาหลุมดำช้อนไหมล่ะ เอาหลุมดำช้อนไปทีนึงฟับโดนเอฟเฟกต์เราหน่อยปะล่ะมับไปทีนึงโอ้โห โดนเอฟเฟกต์นะทาสีไปแล้ว เอา มับอืมสีกลับคืนมานะเออสีกลับคืนมาแล้ว <laughs> เขาโดนเนี่ยเอฟเฟกต์แสงจันทร์ของเราเข้าไปนะเออ ทีนี้แหละทีนี้แหละ เราจะพาเขาไปทัวร์อ่า เดี๋ยวกันนะ ไปแดงฉัน อ่า ฟับขังคุกโอ้ยแจ๋วแจ๋วแจ๋วขังคุกขังคุกเออ ดีนะใส่ปืนขังคุกมา อ่าสิบลูกสิบ สวยงาม เดี๋ยวเราจะไปดินแดงฉัน ฟับ ล็อกขาเออวางโซ่ตวน อ่า เอาหลุมดำวาง ดูดลมมาทีหนึ่ง อ่า มา ฟับ อ๋อเอฟเฟกต์วันร้ายมา เอฟเฟกต์วันร้ายมา เอาไงดีวะเนี่ยเออ หลุมดำวางก่อนแล้วกันมา ฟับอืม โดนล็อกขานะวับตอนเริ่ม turn ไม่ได้นะเต๋าแตกด้วยเออทำลายเต๋าด้วยนะ ยกเว้นใช่ไหม ไปแล้วไปแล้ว ปั๊บสร้างเงินมาร์คให้เรานะเออ อ่า ฟับไปแดงฉัน ขังคุกมับไม่มีอะไรนะเออ อัดดูดก็ไปหนึ่ง มับอืมทาสีอีก <laughs> โอ้เยี่ยมจริงเลย เออ
สอง
เออเออเออไปแดงฉัน
เลือกพื้นที่ที่จะย้าย
ฟับ ขังคุกขังคุกเดี๋ยวหาทางหลุมดำช้อนกัน เออ หลุมดำวางกลัวมันดูดชิบหายเลยนั่นไงผมว่าแล้วกลัวมันดูดจริงด้วย อืม
เจ๋งอะ
ไอ้ โอ้โห ซื้อหน่อยซื้อหน่อยโอ้ยเยี่ยมเลยเออ อืม <laughs> ตายยากตายเย็นจริงเลยโอ้ยกวางโซ่ตวนกวางโซ่ตวนนะ เออ ปั๊บเออถ้ากวางโซ่ตวนมันจะหลุดออกมาใช่ไหมเริ่ม turn มันก็มันก็จะ อ่าได้เงินเออมันก็จะได้เงินเพราะฉะนั้นเราไม่ปาแล้วกัน เฮ้ยเราไม่ไม่สร้างพายุทรายแล้วกันอ่าเราไม่ไม่พาทัวร์นะอ่ะ เดี๋ยวเราลุ้นขังฟองสบู่ยังไง มับขังฟองสบู่เออ ตัดการ์ดไว้ไม่ตัดนะ เต๋าแตกอยู่นะ อัดโดนซ้ำเข้าไปไหมโอ้ยเหมือนจะเต๋าแตกซ้ำเข้าไปนะ อ่า รอตีแล้วกลับคืนมาก่อน เอ้ย ไปแดงฉัน ปั๊บวางตัวตวนไหมเนี่ย เออ วางตัวตวนไหมนะ ดูดลมไปก่อนนิดนึง ไม่มีอะไรออกเหรอโอ้ไม่มีอะไรออก ซื้อก่อนไปก่อนฟับอืม อ่าเสียบคืนมาแล้ว ยังไงพิว อ้าวพิวหายเต๋าแตกนี่แต่ว่ายังติดเอฟเฟกต์อยู่นะติดเอฟเฟกต์แสงจันทร์อยู่ ยังไงเอ้ย ไม่ไปนะครับไม่ไปพื้นที่ว่างนะถอยสามอ้าวถอยสามมับพอดีนึงอ่าสร้างนะครับสร้าง สร้างเป็น mark ให้เรา เบิ้ลอยู่เบิ้ลอยู่ มับอ่าล็อกขานะแล้วเราบังคับไปตรงนี้ ฟับอืม ไปตรงนั้น เอ <laughs> อตรงนั้นไม่มีอ่านะเอฟเฟกต์ฟันร้ายแล้วยอมไหมเนี่ย เรียบร้อยโอ้โหเป็นไงทุกคนมันก็พอเล่นได้นะ ถ้าตอนมี buff นะมันก็พอเล่นได้อยู่ถ้าหมด buff ก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับถ้าหมด buff ก็ไม่ค่อยเก่งแล้ว ใช่ไหม สู้การ์ดพวกหาประจำเดือนอย่างพวกยอมลาพวกไนกี้พวกหา เกรต้าคีมุนลำบากมากๆนะอ่ะใครสนใจการ์ดนี้ก็ไปตามหากันได้ยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่ที่ติดตามชมนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปละบ๊ายบาย